เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ สวัสดีวันหวยออกด้วยนะครับ วันนี้วันที่ 16 นะครับ เดือนธันวาคม 2564 นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับสินค้านะครับ จะเป็น รุ่น VTZ นะครับผม 4 ขีด จะเป็นรุ่น VTZ นะครับ 1 รุ่นนะครับผม 2 โมเดลนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ จะเป็น VTZ นะครับ4x 32นะครับ หรือกล้อง fix 4นะครับ แล้วก็จะมี VTZ นะครับ4x32 AOE นะครับผมก็จะเป็น รุ่นเก่านะครับ แล้วก็จะเป็นรุ่นที่อัปเดตมานะครับผมอัปเดตมาก็จะมีไฟตรงเส้นเล็งนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องยิงเร็วนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ยกทาบตายิงได้เลยนะครับอ่ะโอเคนะครับ ของแถมนะครับก็จะมีนะครับผม คู่มือเอกสารการใช้งานนะครับ แล้วก็จะมี ในส่วนของระดับน้ำนะครับ แถมให้นะครับผ้าเช็ดเลน1ผืนนะครับ แล้วก็จะมี ในส่วนของขาจับรางนะครับ แบบ11มิลทรงสูงนะครับ ผมประแจ L แถมให้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวกล้องกันเลยนะครับ ตัวกล้องก็จะแถมฝากระดกนะครับ ด้านหน้านะครับ แถมให้นะครับนี่นะครับ ฝากระดกด้านหน้านะครับ ข้างหลังก็จะเป็นฝาปิดนะครับ ผมตัวนี้นะครับ เวลาออกล่านะครับ ผมก็เปิดแล้วก็ใส่กระเป๋ากางเกงได้เลยนะครับพกพาง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นปรับในนะครับ ผมนี่นะครับ ปรับในแบบนี้นะครับ ก็จะมีสเกลบอกแบบนี้นะครับ พี่ๆนี่นะครับ ปรับเสร็จก็หมุนเก็บไว้อย่างเดิมนะครับ ตัวนี้สามารถใส่ขาเตี้ยได้นะครับ เพราะว่าหน้าเลนส์แค่ 32 มิลเองนะครับ ผมตัวนี้ท่อเป็นท่อ 25.4 มิลนะครับ โอเคนะครับ จะเป็นกล้อง fix นะครับ ยิงเร็วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นเล็งกันนะครับ นี่นะครับ ผมเส้นเล็งนะครับ ก็จะเป็นจุดดอทไข่ปลาแบบนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ สวยงามนะครับผม โอเคนะครับ ตัวแรกผ่านไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมนะครับ ผมโมเดลที่2กันนะครับ โมเดลที่2นะครับ ผมก็ ตัวนี้นะครับ ผม ก็จะอัปเดตมานะครับ อัปเดตมาด้านหน้าจะปรับหลาได้นะครับ ผมหน้าเลนก็จะเท่ากันนะครับ ผมหน้าเลนจะอยู่ที่32 มิลนะครับ แต่ตัวนี้ปรับหลาได้ถึง 5 หลานะครับ ถึง 100 หลาเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ ตัวนี้จะมีเปิดไฟนะครับ เปิดไฟด้านข้างซ้ายนะครับ ผมไฟจะมี2สีนะครับ สีแดงกับสีเขียวนะครับ ปรับได้5ระดับหรือ5 step นะครับ แล้วก็จะมีฝาปิดให้นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นฝากระดกนะครับ ผมแบบ pop-up นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูเส้นเล็งกันนะครับเพื่อนๆพี่ เส้นเล็งก็จะเป็นดอทไข่ปลานะครับผมลักษณะดังภาพเลยนะครับ นี่นะครับผมสวยงามนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม โอเคนะครับ ในส่วนของเบื้องต้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมสำหรับราคานะครับผมรุ่นแรกนะครับ ราคาจะอยู่ที่นะครับ 1,290 บาทนะครับรวมจัดส่งฟรีนะครับผมรุ่นที่2นะครับรุ่นมีไฟนะครับ ปรับหลาหน้านะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,890 บาทนะครับรวมจัดส่งฟรีนะครับผมราคานี้นะครับ ค่าพื้นที่ห่างไกลทางร้านไม่บวกเพิ่มนะครับผมเก็บปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะครับผมโอเคนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้รีวิวเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ